พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 1 เรื่องการลบโดยการนับย้อนกลับ สาระสำคัญการลบจำนวนโดยการนับย้อนกลับเป็นการหาผลลบโดยเริ่มนับลดลงทีละ1จากตัวตั้ง ย้อนกลับเป็นจำนวนครั้งเท่ากับตัวลบ จุดประสงค์การเรียนรู้เข้าใจวิธีการหาผลลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 โดยการนับย้อนกลับ 2. หาผลลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 โดยใช้วิธีการนับย้อนกลับ 3. แสดงเขียนวิธีการหาผลลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 โดยการนับย้อนกลับ 4. รับผิดชอบต่อภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 133 เรื่องการลบโดยการนับย้อนกลับค่ะ จากภาพ ฟ้ามีคุกกี้ 15 ชิ้น กินไป 4 ชิ้น ฟ้าเหลือคุกกี้กี่ชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 15 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆมาหาผลลบโดยการนับย้อนกลับกันนะคะ โดยเริ่มนับจาก 15 ย้อนกลับไปทีละ 1 ไปอีก 4 14 13 12 11 จะได้ว่า 15 ลบ 4 เท่ากับ 11 จากโจทย์ 17 ลบ 5 เด็กๆมาหาผลลบโดยการนับย้อนกลับกันนะคะ โดยเริ่มนับจาก 17 ย้อนกลับไปทีละ 1 เท่ากับจำนวนของตัวลบคือ 5 เริ่มเลยนะคะ จาก 17 นะคะ 16 1 ครั้งนะคะ 15 2 ครั้ง 14 3 ครั้ง 13 4 ครั้ง และ 12 5 ครั้ง จะได้ว่า 17 ลบ 5 เท่ากับ 12 จากโจทย์ 16 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆ หาผลลบโดยการนับย้อนกลับกันนะคะ โดยเริ่มนับจาก 16 ย้อนกลับไปทีละ 1 ไปอีก 5 ได้ดังนี้ 15 14 13 12 11 ดังนั้นจะได้ว่า 16 ลบ 5 เท่ากับ 11 เด็กๆ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จากโจทย์จงหาผลลบของ 18 ลบ 6 เราจะมาหาผลลบโดยการนับย้อนกลับ โดยเริ่มนับจาก 18 ย้อนกลับไปทีละ 1 ไปอีก 6 ครั้งนะคะ 1 1 2 3 4 5 6 จะได้ว่า 18 ลบ 6 เท่ากับ 12 จากโจทย์เด็กๆมาหาผลลบโดยวิธีการนับย้อนกลับกันนะคะ โดยเริ่มนับจาก 12 ย้อนกลับไปทีละ 1 ไปอีก 2 นะคะ 1 2 ดังนั้น 12 ลบ 2 เท่ากับ 10 เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ จากโจทย์นะคะ 15 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะมาหาคำตอบโดยใช้วิธีการนับย้อนกลับกันนะคะ โดยเริ่มนับจาก 15 ย้อนกลับไปทีละ 1 ไปอีก 3 ดังนี้นะคะ 1 2 3 จะได้ว่า 15 ลบ 3 เท่ากับ 12 เด็กๆมาดูข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์ 14 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆมาหาคำตอบโดยใช้วิธีการนับย้อนกลับกันนะคะ โดยเริ่มนับจาก 14 ย้อนกลับไปทีละ 1 อีก 3 เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 จะได้ว่า 14 ลบ 3 เท่ากับ 11 สรุปสาระสำคัญการลบจำนวนโดยการนับย้อนกลับเป็นการหาผลลบโดยเริ่มนับลดลงทีละ 1 จากตัวตั้งย้อนกลับเป็นจำนวนครั้งเท่ากับตัวลบ เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 104 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์ รายละเอียดคะแนน 1 คะแนนการเข้าเรียน 2 คะแนนการส่งภาระงาน 3 คะแนนความถูกต้องของคำตอบ 4 คะแนนลายมือ ประกอบไปด้วยการเขียนตัวอักษร การเขียนตัวเลขไทย เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และพบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ